สวัสดีครับเฮเดนักรีวิวมาแล้วครับ
ไปนะคะ
กราฟปีโชเย้วันนี้เราสองคนจะมารีวิว
เย้ มารีวิว
ยำขนมจีน
แล้วขนมจีน
ของ FYFY FOOD
ขอพี่ฟูด
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เย
เย้
้ยำขนมจีน
ขนมจีน
ของ FYFY FOOD
ขอพี่ฟูด
อร่อยมากๆอร่อยเด็ดขนาดไหนเฮเดอยากกินไหมครับ
อร่อยมาก อยากกิน
อยากกินนะอ่ะป๊าป๊าทำให้เฮเดด้วยนะครับนี่ เฮเดเอาไปหน่อยนึงพอไหม
พอ
เดี๋ยวป๊าป๊าใส่น้ำนี่ให้ นี่น้ำอันนี้เป็นน้ำปลาร้าสูตรของ FYFY FOOD นะครับผมรับรองว่าแซ่บนัวมากนะฮะนี่ของเฮเดเขาใส่แต่น้ำปลาร้าก็พอแล้วเฮเดกินพริกไหมครับ
ไม่ใช่
กินพริกได้เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยกินได้ไหมเนี่ยพริกเนี่ย
ได้
ไม่ได้เหรอ
นี่
เอาแค่นี้พอนะโอเค เฮเดเสร็จแล้วของเฮเดทำง่ายมากเลย ดูนี่น่ากินไหมครับ ป๊าป๊ากินนะเดี๋ยวป๊าป๊าส่งป๊านะ เนี่ยฮะยำขนมจีน FYFY FOOD นะครับเป็นเส้นแห้งนะครับก่อนอื่นเราต้องเอาไปลวกก่อนนะครับพอเราลวกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามาน็อกที่น้ำอุณหภูมิปกติเพื่อไม่ให้เส้นติดกันเพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะครับผมยำขนมจีนเส้นของเราเป็นเส้นเกรดพรีเมียมนะไม่ใช่เส้นแบบกะโหลกกะลานะครับผมนี่พอได้เส้นที่เตรียมเอาไว้แล้วเราก็เอามา
ไม่ใช่นี่ก่อนมันเป็นฉันนะใช้น้ำพริกให้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
เอาอีกไหมครับ
อีกค่ะ
เอาอีกก็เอาอีกก็จัดให้เขาแล้วอย่างเงี้ยถ้าเอาอีกถ้าชอบก็จัดให้เขา
ไม่ใช่นี่
ใส่ตรงนี้เหรอ แบ่งให้ มาเฮเดกินเฮเดเดี๋ยวป๊าทำของป๊ากินนะครับผมอยากจะใส่ผักอยากจะใส่เครื่องอะไรก็ใส่ได้เลยนะฮะอย่างของเราเตรียมไก่สับเอาไว้หมูยอนะครับนี่ ถั่วฝักยาวหั่น นะครับผมต้นหอมนะครับหอมแดงพริกสดใส่ไปเลยเครื่องแน่นๆนะฮะ สำหรับเราเนี่ยชอบความแซ่บความจี๊ดจ๊าดแล้วก็เติมมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปสัก2 ซี่เลย นี่ แน่นอนฮะในซองเรามีพริกไปด้วยนะครับมีน้ำตาลไปด้วยสำหรับใครที่ชอบปรุงรสก็ปรุงเอาตามใจชอบเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ยทำง่ายๆนะครับน่าทานมาก เสร็จแล้วป๊าป๊าได้กินกับเฮเดแล้ว ป๊าป๊าได้กินกับเฮเดแล้วนี่ยำขนมจีนจากฟีฟี่ฟู้ด
ขนมจีนพี่ฟูด
อร่อยกว่า
จะ
ท้าให้ลอง
ให้ลง
โอ้ยเฮเดกิน2 จานเลยเหรอครับ สุดยอด ยำขนมจีน
ขนมจีน
ของFYFY FOOD
ขอพี่พี่พูด
อร่อยมาก
อะไรมาก
สุดยอด
โย
<laughs> สั่งที่ไหนนะฮะนี่เลยข้างบนนี้เลยครับ ไหนให้เดสั่งที่ไหนข้างบนนี้เลย ข้างบนนี้เลยนะ สั่งข้างบนนี้เลยนะ สั่งข้างบนนี้เลยเอาไป อร่อยไหมครับ
อะไรที่
อร่อยดีอ่ะลองชิมซิอร่อยไหม โกหกไม่เป็นนะฮะอย่าลืมนะครับว่านักรีวิวคนนี้โกหกไม่เป็น ปลาร้านะครับน้ำปลาร้าของFYFY FOOD เด็กยังไม่3 ขวบนะฮะทานขนาดนี้นะครับ อร่อยไหม
อร่อยไหมบอกพี่ๆหน่อยลูก
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
นะคะ
อร่อยไหมครับ โอ้โห ป้าหมดแล้วป้ายังไม่ได้กินเลยมั้งเนี่ย
สุดยอดไหมครับสุดยอด
ยอด
ไหนๆป๊าป๊าทำของป๊าป๊า
<laughs> นี่นะฮะดูเอาเองนะครับเพราะว่าอะไรที่เขาไม่กินเขาก็บอกว่าเขาไม่กิน